คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงทัพหรือบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์อัสรีก็มักจะพบว่าเป็นบ้านที่มักจะกระจัดกระจายเป็นถิ่นฐานที่อยู่อาศัยบริเวณพื้นที่เปราะบางในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอบันนังสตาอำเภอทานโตและอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะซึ่งก็มีความพยายามของเจ้าหน้าที่นะคะที่จะทำให้กลุ่มคนในระดับชุมชนเข้าใจชีวิตและความเป็นอยู่ของกลุ่มชาติพันธุ์อัสรีด้วยติดตามรายงานจากคุณอังสนาวงเจ๊เซมค่ะ
จากสะพานข้ามแม่น้ำปัตตานี ทีมข่าวมุ่งหน้าสู่ถนนสายเล็กๆในตำบลไอเยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นี่เป็นเส้นทางเดียวที่จะสามารถพาเราไปยังทัพของอัสรีบ้านนากอที่อยู่บริเวณแนวป่าสิริกิติ์เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าปาลาฮาลาได้ การพบกับอัสรีหนุ่มสองคนนี้น่าจะเป็นสัญญาณว่าทีมข่าวใกล้ถึงจุดหมายแล้ว แต่ดูเหมือนจะคาดการพลาด จากจุดนี้ยังต้องเดินเท้าเข้าไปอีกพักใหญ่ ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า อะไรช่วยทลายกำแพงความต่างจนทำให้คนที่นี่ดูเป็นกันเองกับอัสรีในป่าลึก ทีมข่าวได้คำตอบหลังได้ฟังบทสนทนาของพวกเขาเมื่อเดินทางมาถึงที่หมาย เราพบว่าคนที่นี่มักส่งตัวแทนมาพูดคุยสอบถามทุกสุขและช่วยเหลืออัสรีกลุ่มนี้เป็นประจำ ขณะเดียวกันหนุ่มอัสรีหลายคนก็ลงไปรับจ้างกรีดยางแทนแรงงานที่หายาก และยังช่วยดูแลผืนป่าแทนชาวบ้านด้วย แต่ใช่ว่าพวกเขาจะทิ้งสัญชาตญาณระวังภัย เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเล่าว่าพวกเขาจะไม่ไว้ใจใครง่ายๆ เลือกเก็บตัวและบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่ยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เช่นสมาชิกในกลุ่มป่วยหนักรักษาด้วยวิธีทางธรรมชาติไม่หาย นั่นเป็นเพราะหลายปีก่อนเคยได้รับผลกระทบจากปฏิบัติการจัดระเบียบคนและพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาความไม่สงบจนต้องอพยพออกไปจากที่นี่
ตอนนั้นยังสร้างเป็นทับเป็นหลังๆหลังอาจจะเป็นหลังยาวก็คือเป็นปกติดั้งเดิมของเขาไม่ยังไม่เป็นบ้านยกยกพื้นแบบนี้คืออาจอยู่ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่า พอครั้งนั้นอ่ะเขาพอรู้ว่าเราจะมา เขาก็ได้เตรียมการโอ้โหคือแบบ คือเตรียมการต้อนรับ ทำเป็น โต๊ะแล้วก็มานั่งตั้งยาวคือที่เขาสะอาดมากคือทำเพื่อต้อนรับเรา เสร็จพอทีนี้เรากลับไปปุ๊บประมาณอีกสักเดือนสองสามเดือน ทาง เจ้าหน้าที่ทหารวัตชดอะไรสักอย่างเนี่ยครับคือเข้ามาสำรวจในพื้นที่แล้วก็ ซึ่งพอดีช่วงนั้นเขาได้อพยพเข้าไปฮาลา ก็เลย หาว่าที่เนี่ยเป็น ฐาน ฝึกของกองกำลัง อาร์ เค เค เป็นการเข้าใจผิดตั้งแต่ตอนนั้นนะ
Orang hari itu bukan puak kita, hak tu bersyukur.
ผู้นำกลุ่มอัสรีนากอบอ
Kita bersyukur.
กว่า
Oh, dia, dia mau tu bunyi, dia mau bersyukur, dia kita bersyukur.
ชายอัสรีทุกคนยังต้องคอยปกป้องเด็กและผู้หญิงที่อ่อนแอและมีจำนวนมากกว่าอย่างใกล้ชิดแม้สถานการณ์จะดูปกติ ตอนนี้พวกเขายังไม่คิดย้ายไปไหนเพราะคนที่นี่ดีกับพวกเขาและอยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไป
ผมมาที่นี่ไม่ใช่มาทุกครั้งต้องหิ้วของมาบางทีก็ไม่มีอะไรครับไม่ว่าที่ไหนก็น่าจะไม่มีปัญหาคือแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้แน่นอนนะครับ
สร้างให้กลมกลืนกับวิถีดั้งเดิมของอัสรีกลุ่มนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลไอยูเวงยังมีแนวคิดพัฒนาคุณภาพชีวิตอัสรีนากอให้ครอบคลุมทั้งด้านการศึกษาสาธารณสุขและวัฒนธรรม ขณะเดียวกันก็มีแนวคิดจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่อยู่ใกล้ทัพอัสรี และดึงวิถีทางเผ่าพันธุ์มาเป็นจุดขาย แต่เรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างศึกษาเชิงลึกเพื่อป้องกันไม่ให้แผนงานกลายเป็นดาบสองคม กระทบวิถีทางเผ่าพันธุ์ที่อยู่คู่ป่าบาลาฮาลามาช้านาน อังสนาวงศ์เจ๊เซม ThaiPBS รายงาน
Min men.